สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับสู่ช่อง Mantation กันอีกครั้งนะครับผมนะ ต่อจากตัวของ Unicorn Perfect Precipice นะครับผมนะ ตัวนี้จะกลับมาอีกครั้งในรูปแบบของค่ายของ E-model เช่นเคยนะครับ กับตระกูลสาวของ ATK นะครับ ATK Girl นะครับ ซึ่งตัวนี้ต่อจากตัว ต่อจากตัวเอ่อตัวแมลงของของ Titan นะครับผมนะ แต่ว่าตัวของ Titan นั้นเป็นตัวศูนย์แปดนะ แต่ว่าตัวนี้ตัวมังกรนะครับ มันมี codename ชื่อว่า Azure Dragon นะครับผมนะ ATK Girl Azure Dragon นะครับผมนะ ผมไม่แน่ใจว่าผมออกเสียงถูกป่ะครับ ถูกถูกเป้าหรือเปล่านะ ถ้าผมออกเสียงผิดต้องต้องขออภัยนะ โดยนะที่นี้แล้วกันนะ ตัวนี้ตัวเป็นมังกรเห็นผมลองแปลเน็ตแล้วแหละ ว่ามัน มันคือมังกรฟ้านะครับผมนะ ถ้าแปลเน็ตนะครับผมนะ ตาม Google เลยมันมันอ่านว่ามังกรฟ้านะครับ แต่ว่าผมตัวตัวสีม่วงนะ แต่ว่าเป็นใสๆเป็นตัวสีฟ้านะก็ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับผมนะ ตัวนี้เป็นตัวของมังกรนะครับ ซึ่งจะมีตัวของนี้มาให้ แล้วก็หอกสองข้างนะครับผมนะ ถ้าผมดูรีวิวมาเท่าที่ผมดูรีวิวมามันมีชุดเอ้ยมันมีตัวของ figure มาให้อีกหนึ่งตัวก็เป็นสองตัวเลยนะครับ ซึ่งมันดีเหมือนเออมันจะเหมือนกับตัวของเต่านะครับผมนะ ไม่รู้ว่ามันจะให้มาหรือเปล่านะครับผมนะ ตัวนี้ผม pre จากร้านเดิมของผมนั่นเองนะครับเล็กซี่ของผมนี่เองนะ นะครับผมนะ เออผม pre-order ในราคาอยู่ที่พัน พันหนึ่งเจ็ดสิบครับ ตอนราคา pre มันจะถูกกว่านะครับผมนะ แต่ไปหน้าร้านคิดว่าน่าอยู่ที่พันสามพันสองพันสามอยู่ประมาณนี้ครับผมนะ หรือไม่ก็พันสี่บางร้านนะครับผมนะ ลองลองไปหาดูได้ครับ คิดว่าของน่าจะเริ่มมากันแล้วล่ะครับผมนะ ตอนผมลง คลิปนี้นะครับผมนะ โอเค ตัวต่อไปนั้นเป็นตัวของศูนย์เจ็ดนะ ซึ่งมันมันซึ่งมันมันเป็นตัวของนกฟีนิกซ์สีแดงนะครับ ซึ่งมันมีซึ่งสีมันออกมาแล้วแหละ แต่มันยังไม่ออกนะครับผมนะ ต้องรอดูอีกทีหนึ่งแล้วกันครับว่ามันมาตอนไหน แต่ผมเอามารีวิวอย่างแน่นอนนะครับผมนะ เป็นสายนี้ผมก็ต้องเก็บให้ครบอ่ะเนาะ นะครับผมนะ โอเค เดี๋ยวมาดูข้างกล่องกันดีกว่าว่ามันมีอะไรบ้างนะครับ กล่องค่อนข้างจะใหญ่อยู่นะ อ่านี่โดยรวมคร่าวๆเนาะให้ดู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 แบบคร่าวๆแล้วกัน อันนี้จะก็จะมีตาแบบ นิ่งๆนะแล้วก็ แล้วก็ยิ้มใช่ไหมยิ้มเหมือนกับยิ้มไม่ค่อยเก่งนะตัวนี้แล้วก็ร้องไห้นะครับ แล้วก็มีดีคอมาให้เช่นเคยเช่นเคยนะครับอันนี้ตอนแบบไม่ใส่เกราะเนาะไม่ใส่เกราะไม่ใส่เกราะ อันนี้ก็แบบเป็นหางนะครับนี่ นี่อันนะหาง แล้วก็มีเหมือนอะไรไม่รู้ไอพ่นอันนี้ผมไม่แน่ใจว่ามันคืออะไรอันนี้เหมือนกับถอดออกมาได้เนาะ ผมบอกไปนี่รวมมีชุดใหญ่ขนาดนี้เลยนะครับผมนะ เดี๋ยวดูด้านข้างอ่านี่ด้านข้างยังชัดกว่า อันนี้ตอนล่างโอ้ล่างฟูเลยนะครับ ไม่สิก็ล่างฟูเนาะ กรงเล็บมังกรเนาะมังหางมังกรเท่มากเลยนะ ให้ยืนก็เท่แล้วอ่ะอันนี้ไอชั้นท่า สองท่าเห็นไหมโอ้ คือเท่มากเลยต้องใช้ต้องใช้พื้นที่เยอะแน่นอน แต่ผมจะพยายามจัดให้มันพื้นที่ พอสมควรเนาะ เท่นะผมบอกเลยเท่มากเลย ใครไม่ได้ตัวนี้คือผ้าเลยเนี่ยคือเท่มากเลย หางมังกรนี่ทวนสองอัน กรงเล็บคล้ายๆแฟนเนลเนาะโอเค เดี๋ยวดูด้านในดีกว่าว่าเป็นยังไงครับผมขออนุญาต หยิบก่อน ค่ายของ E-model นะครับไม่ทำไม่เคยทำให้ผิดหวังนะ ตั้งแต่ที่ผมต่อมา ดีทุกดีดีแค่ทุกอย่างเลยนะครับ อาจจะมีนิดๆหน่อยๆที่ติดขัดบ้างนะ อันนี้ ดีคอครับ เป็นดีคอดวงตาที่ผมบอกไปเนาะ ขอข้ามเลยละกันต่อมานี่ชิ้นส่วนนะครับ อ่าขออนุญาตดูชิ้นส่วนดูก่อนเนอะ มีสีฟ้าสีฟ้าใสๆอ่อนๆนะครับ แล้วก็สีม่วงเข้มๆเหมือนเจ้าตัว ไม่สีเหมือนเจ้าตัวแมงมุมใช่ไหมผมจำไม่ผิดนะสีเนี้ย แต่อาจจะดูแบบ เฉดสีอาจจะต่างกันนิดนึงนะครับแต่ไม่ใช่ปัญหาอะไรแล้วก็สีขาวเนาะ ผมคงไม่ตัดเส้นเช่นเคยครับเพราะค่ายนี้ผมไม่ได้ตัดเส้นเลยสักครั้งหนึ่งนะครับ ตัดมันผมเลิกตัดตั้งแต่ตัวของเสือแล้วก็ไม่ตัดอีกเลยนะครับผมนะ อาจจะต่อดิบเลยเพราะต่อดิบเพราะแค่ต่อดิบมันก็สวยแล้วครับผมบอกเลยค่ายเนี้ย ต่อดิบมันก็ดูสวยแบบสวยเวอร์เลยครับ นี่สีม่วงนะครับผมนะ เป็นชิ้นส่วนไหนบ้างนี่ผมไม่ทราบจริงนะดูยังยังดูไม่ออกนะครับ อืมเป็นแผงซ้ำสองแผงเอ้ยสี่แผงครับสี่แผง อืมที่ทำเป็นสี่แผงเลยนะครับสีม่วง นะ อ่า นี่ครับ อืม ดูเป็นไง ดูรู้เรื่องไหมเนี่ย ดูรู้เรื่องครับผมบอกเลยเป็นสีม่วงนะครับ เอ่อเป็นที่ส่วนไหนบ้างอันนี้ผมไม่ทราบดูถ้าที่ดูมันดูไม่ออกจริงๆนะเพราะว่าลายนี้มันยังไม่เคยมีออกมานะ ส่วนสีที่มันให้มามันก็ดูโอเคอยู่แล้วครับเอาจริงๆไม่มันดูโอเคมากๆอยู่แล้ว ไม่ต้องทำสีมันก็ดูสวยอยู่แล้วครับเอาจริงๆนะค่ายนี้ E-model นี่คือแบบทำงานมาดีทุกครั้งเลย อ่านี่ฐานนะครับเป็นสีอ่อนๆนะ สีเข้มกว่าเจ้าตัวที่แล้วนะไอ้สีเข้มกว่าตัวของ Titan นะ นะครับผมนะเป็นรอยเป็นรอยมังกรเนาะ นี้เป็นตัวนะครับน่าจะเป็นแผง ซ้ำๆกันเลยนะครับน่าจะเป็นแผงซ้ำเดิมซ้ำๆกันนะครับผมนะ อันนี้เป็นนี่ ผมคิดว่าน่าน่าจะได้ตัวด้วยครับเพราะว่ามีแผง A ซ้ำถึงสองแผงแน่ ผมคิดว่าน่าจะได้ทั้งตัวได้ตัวของเหมือนคล้ายๆตัวเต่าด้วยนะครับ คิดว่านะเพราะว่ามันคือแผง A ซ้ำทั้งสองแผง แล้วก็ K ซ้ำทั้งสองแผงอันนี้ไม่น่าจะแปลกใจอันนี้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 ไม่น่าจะเป็นพวก แฟนเนลต่างๆพวกนี้นะครับผมนะ อันนี้เป็นอาวุธสีฟ้านะนี่เห็นชัดหรือเปล่า มันซ้อนกันนะครับก็เลยดูแบบอาจจะดูภาพแบบเป็นเบลอๆนิดหนึ่งนะมันเป็นภาพเบลอๆเลยแหละ เห็นแล้วนะเป็นสีฟ้าแผงซ้ำกันสี่แผงเลยครับ ค่อนข้างจะเยอะเลยนะครับผมนะ แป๊บนึงนะผมขอดูก่อน อันนี้เป็นสีดำเนาะสีดำซ้ำสองแผงเช่นเดียวกันนะครับผมนะ แล้วก็สีขาวเนาะลำตัว มีแผงซ้ำอยู่นะอันเนี้ยมันเหมือนตัวอะไรนะ ไอโบแบบนี้เหมือนตัวอะไรนะผมจำไม่ได้จริงนะไอโบแบบเนี้ยน่าจะเป็นแมงมุมหรือเปล่าผมไม่แน่ใจจริงนะ จำไม่ได้จริงว่าตัวอะไรนะครับผมนะแต่คิดว่าน่าเป็นเสือหรือเปล่าไม่แน่ใจจริงนะ นะครับผมนะซ้ำกันนะครับผมแผงซ้ำนะ อันนี้อ่าแผงซ้ำอีกแล้วแผง B ซ้ำนั่นน่าจะได้ตัวสองตัว confirm ได้น่าน่าจะสองตัวครับผมนะ อันข้างในน่าจะเป็นชิ้นส่วนข้อประกอบข้อต่อต่างๆอะไรประมาณนี้นะครับผมนะ ข้างในต้องรอดูอีกทีหนึ่งแล้วกันเด้อ ต่อมาเป็นแผ่นสีม่วงเช่นเคยครับแผ่นเล็กๆนะครับแล้วก็สีขาวเนาะ นิดนึงนะครับผมนะง่ายๆนะครับ โอเค ต่อมาเป็นถุงสุดท้ายแล้ว เป็นหัวครับเป็นหัวแล้วก็มือต่างๆนะ อันนี้เป็นสีชมพูนะครับผมนะเป็นสีชมพูเลย แล้วก็มีหัวมาให้หน้ามาให้นะครับมือมาให้เหมือนเดิมเช่นเคยนะครับผมนะ มีเซต A มี B กับ A อ่าแปลว่าใช่แล้วแหละนะครับผมนะ โอเคต่อมาเป็น อ๋อนี่ครับมันมี เหมือนกับว่าในคู่มือมันจะบอกผิดนะเขาก็เลยส่ง เออเหมือนกับใบประกอบมาให้นะครับผมนะ ว่าต่อแบบนี้นะ แผงนี้ต่อแบบนี้ครับเหมือนกับเหมือนกับว่ามันมีผิดข้างในในสมุดนะครับ เขาก็เลยส่งแนบต่างหากมาให้นะซึ่งโอเคมากเลยเห็นไหม เขาแนบมาให้ทุกมาแนบมาให้ทุกครั้งเลยนะผมบอกเลยค่ายนี้ดีมากเลยนะ อุ้ยโทษทีครับ ต่อมาเป็นสุดท้ายครับก็เป็น คู่มือนะครับผมนะ นี่สวยงาม เปิดดูหน้าแรกคร่าวๆนะครับผมนะ แล้วก็หน้ากลางๆข้อต่อค่อนข้างจะเยอะมากเลยนะครับ อีหน้าเนี่ยรวมแล้วหน้าสุดท้ายน่าจะ สิบเก้าหน้าครับผมนะเก้าสิบแปด ค่อนข้างจะเยอะมากเลย นะครับผมนะ อ๋อนี่คงเล็บสามารถเอามาใส่ได้เนาะนี่ดูกันคร่าวๆนะครับดูคร่าวๆนะ ดูหางสิ ปลานเลย อันนี้เป็น action ท่าคร่าวๆนะครับ ซึ่งเท่มากๆเลยนะครับผมบอกเลยใครไม่ซื้อตัวนี้พลาดอย่างแรงเลยแหละ คือมันสวยมากเลยอะ ชอบมากเลย เดี๋ยวรอตอบแล้วจะดูกันว่าเป็นยังไงนะครับมันสม สมนี่ป่ะสมราคาหรือเปล่านะ งั้นรอดูเลยกันนะครับกับ ชื่อ Dragon ชื่อนะ ผมลืมชื่อ <laughs> ไม่เป็นไรเดี๋ยวรอชื่อ ใหม่ที่หลังไม่เป็นไร นี่นะครับโอเคครับเดี๋ยวยังไงเราดูรอติดตามชมกันได้นะครับว่า มีข้อดีข้อเสียยังไงนะครับผมนะ โอเคผมแล้วเดี๋ยวกลับมาสักครู่เดียวนะครับลาลาลา โอเคครับผมกลับมาแล้วนะครับผมนะ นี่คือต่อดิบเลยนะครับผมนะ ซึ่ง เท่เกินคาดครับผม ผมบอกเลยว่าโคตรเท่เลยครับ กับในราคาพันสองนะ เท่เหมือนเจ้าตัวเสือเลยครับผมนะ ตัวนี้โหเท่เหมือนกันนะมังกรคือเท่มากเลยนะครับผมนะ ตัวนี้ผมบอกราคาอีกครั้งราคาจะอยู่ที่ ผมคิดว่าถ้าคนขายน่าจะอยู่ที่พันสองห้าสิบพันสามอยู่ประมาณนี้ครับผมนะ ผมคิดว่าราคาอยู่นี้แต่ว่าผมบอกเลยว่าตัวนี้โคตรเท่เลยครับ ใครที่ไม่เก็บเสียน่าน่าเสียดายมากเลยนะ ตัวนี้จะให้มาด้วยแบบคล้ายๆตัวเต่าเลยครับ เพราะว่าตัวนี้จะให้ตัวของตัวผู้หญิงเสริมมาให้ด้วยนะครับผมนะ ก่อนที่เราจะไปดูตัวของ full option นั้นเราไปดูตัวปกติกันก่อนดีกว่านะครับผมนะ ตัวปกติก็จะไม่ค่อยมีลูกเล่นอะไรเป็นพิเศษนะครับผมนะ ก็แทบจะเหมือนเดิมหมดทุกอย่างเลย ก็เหมือนเดิมพวกตัวธรรมดาครับผมนะ เนาะ คอ บิดขึ้นลงขึ้นลงได้นะครับผมนะ ไม่มีอะไรเป็นพิเศษนะครับผมนะ แล้วก็ตรงนี้ก็ได้แค่นี้นะครับ เพราะว่ามันสุด ตรงนี้ละ นี่ นะครับผมนะ แล้วก็ตรงแขนเนาะ แป๊บนึงนะผมขออนุญาตย้ายเออ อ่ะโอเคได้ละ ตรงแขนนะครับก็จะได้สุดเท่านี้นะครับ นี่นะครับไม่เป็นสีขาวโดยดูลำบากนิดนึงต้องขออภัยด้วยแล้วกันนะครับ นะ ตรงเอ่อ เอวหน้าอกอะไรก็ได้ประมาณนี้นิดหน่อยๆนะครับตรงนี้ ก็สามารถหมุนได้นะครับผม แล้วก็ตรงขานะ ตรงนี้จะไม่มีชุดมาให้นะครับผมจะไม่มีชุดมาให้นะเดี๋ยวยังไงชุดเดี๋ยวผมเอาตัวเก่ามาใส่นะครับผมไม่มีปัญหาอะไร เก่าแล้วก็ถ่ายรูปสักนิดหน่อยนะครับผมนะ แล้วก็ปลายเท้าจะเหมือนตัวอื่นๆเลย ปิด ขึ้นลงซ้ายขวาได้นะครับผมนะ ชุดนี้นะครับผมมีมือเป็นมือเป็นมือขาวนะครับ โอเค ตรงนี้ผมขอวางไว้ก่อนแล้วกันเนาะเพราะว่ามันขอนั่งแล้วกันเพราะว่ามันยืน ยืนค่อนข้างจะลำบากต่อมาเราดูที่อาวุธก่อนดีกว่านะครับก่อนที่เราจะไปตัวของเอ่อตัวใหญ่เนาะ ตัวทวนนั้น จะให้มาด้วยกันสอง สองสองทวนนะครับสองทวน นี่นะครับค่อนข้างค่อนข้างจะยาวกว่าตัวเลย ผมเทียบไปดูเห็นไหม ยาวประมาณหนึ่งเลยครับผมนะ ใครที่จัดไอท่านท่าก็ลองจัดไอท่านท่าดีๆครับผมนะ คิดว่าน่าน่าน่าจะวางอยู่ได้ครับผมนะ ตัวนี้ตรงทวนจะไม่สามารถขยับได้นะครับตรงนี้เป็น มีขยับได้แค่ตรงนี้ที่เดียวนะครับที่เหลือจะขยับไม่ได้นะผมบอกเลยว่าทวนอย่างสวยเลยผมชอบมากเลย เนี่ยครับทวนสวยมาก ตัวนี้ออกแบบออกแบบได้ดีมากเลยครับผมชอบมากเลยแต่ทำไมตัวตัวศูนย์แปดออกมาออกแบบมาแบบ ไม่รู้ว่ามันออกแบบมาแบบรีบร้อนนะครับ รีบร้อนมากเลยมันแบบมันดูแบบไม่ค่อยสวยเลยผมไม่ค่อยชอบเลยศูนย์แปดนะ แต่ตัวอื่นนะผมชอบหมดเลย แต่ตัวนี้ผมไม่ชอบเลย แต่ว่าตัวมังกรที่เท่มากเลยนะครับผมนะ โอเคตัวนี้ โอเคเดี๋ยวมาตัวหลักกันดีกว่าตัวหลักนะครับเอ่อ ตัวของนี้มันจะสามารถเปลี่ยนอาวุธได้นะครับไม่สามารถเปลี่ยนแบบแขนธรรมดาแขนธรรมดาในการถือถือหอกนะครับเดี๋ยวผมเปลี่ยนให้ดูก่อนที่เปลี่ยนให้ดูเนี่ยขอรีวิวตรงนี้ก่อนแล้วกันนะครับว่ามันมีอะไรบ้างนะครับผมนะ ตรงนี้ผมขออนุญาตถอดด้านหลังออกก่อนนะครับนะครับ ให้ดูว่ามันมีอะไรบ้างนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวคล้ายๆเหมือนไอพ่นใช่ไหมเหมือนกับ jetpack อะไรประมาณนี้ครับ jetpack อะไรประมาณตรงนี้ตรงนี้สามารถถอดออกได้นะครับตรงนี้ ถอดออกได้นะถอดออกได้ คิดว่าน่าน่าน่าจะเล่นอะไรได้สักอย่างแต่ไม่รู้เล่นกับอะไรนะครับผมนะ ถอดออกได้ทั้งหกอันเลยครับหกอันเลยถอดได้แล้วหมุนซ้ายขวาได้หมดตรงนี้จะสามารถหมุนได้นิดหน่อย ตรงนี้ก็หมุนได้นะครับผม อยู่ดีก็แล้ว ไม่เป็นไรต่อง่ายอันนี้ แล้วก็ตรงนี้สามารถหมุนได้เนาะหน้าหน้าด้านหลังนะครับ แล้วก็ตรงนี้จะมีไอพ่นอีกอันหนึ่งนะครับ สามารถหมุนได้มันมันเป็นเอ่อมัน ดูโฟกัสก่อน จะเห็นหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ มันไปเดือยมันเป็น เดือยคล้ายๆมือครับผมนะขึ้นลงได้นะอ่า อ่าเห็นนะคล้ายๆมือครับผมนะขึ้นลงได้นะครับผมนะหมุนซ้ายขวาได้ นะครับผมนะคล้ายๆมือเลย เวลาเล่นก็เล่นได้สบายๆเลยตรงนี้นะครับผมนะ ผมบอกเลยเท่มากเลยนะครับผมนะโอเค ดูตัวดีกว่านะครับผมนะ ตัว ผมขออนุญาตไล่เรียงตั้งแต่ด้านบนเลยแล้วกันนะครับ ขอโฟกัสสักก่อน พอดีว่าผมต้องโฟกัสเองครับมันไม่โฟกัสให้ผม โอเค หัวก็จะเหมือนกันตัวของหุ่นเลย ขึ้นลงได้นิดหน่อยนะครับเพราะว่ามันติดแล้วแหละติดแล้วไม่ได้แล้ว ติดชุดเกราะนะครับผมนะ บิดได้ข้างหลังก็เล่นได้เหมือนตัวที่แล้วเนาะ นะครับ โอเค ตรงหน้าอกก็หมุนได้นะครับ ตรงหน้าอกก็หมุนได้นะ ขึ้นลงได้ปกตินะครับผมนะ แขนก็เออได้เท่านี้นะครับ ตอนใส่ชุดเกราะนะตอนใส่กรงเล็บสิเออกรงเล็บ กรงเล็บมังกรนะครับจะใส่จะจะจะได้เท่านี้นะครับ นะครับจะ มันจะได้เท่านี้นะครับผมนะ ส่วนตัวหาง สามารถบิดงอได้ปกติเลยนะครับผมนะ หลุดอีกแล้วระวังด้วยนะครับผมบอกเลยชิ้นฟ้าเนี่ย ตัวดีเลยครับ ถ้าหลุดออกมา โอเคผมจะระวังขยับขยับนิดๆหน่อยแล้วกัน ตัวนี้จะสามารถเอ่องอได้เต็มที่เลยเพราะว่าข้างในมันมีเชือกเอ้ยมันมีลวดนะครับผมนะ มันมีลวดนะครับผมให้ให้มายาวพอสมควรแหละ เผื่อเอาไว้เอ่อขาด เอ้ยเผื่อเอาไว้ เขาเรียกว่าอะไรอะ เผื่อเผื่อเอาไว้เราทำพลาดอะไรประมาณนี้นะครับผมนะ ตรงขาเอ่อตรงขานี่ค่อนข้างจะเยอะเลยนะ การขยับ นี่ นี่ นี่ครับตรงขาจะได้เท่านี้เลย นะครับผมนะตรงปลายเท้าจะสามารถบิดได้เต็มที่นะเพราะว่ามันเป็นจอยแบบกลมนะครับ มันเป็นจอยแบบกลมๆนะครับเนี่ยนะ มันไม่ได้จอยแบบเสียบนะ มันก็เลยดูแบบมันก็เลยแบบง่อยๆนิดนึงแต่ว่า มันก็โอเคนะครับผมนะมันก็แข็งแรงนะ ก็แข็งแรงนะครับปลายเท้าขยับขยับไม่ได้นะเพราะว่ามันล็อกเลยนะครับผมนะ ขยับได้แค่ตรงนี้ครับแล้วก็เราก็ต้องจัดท่าเองนะครับผมนะ ตรงนี้สามารถขยับได้นิดหน่อยนะครับผมนะ นะครับผมนะตรงไหนอีกว่า ตรงเอวเออตรงเอวสามารถขยับ ได้แค่ไปมาเท่านั้นเองครับขยับขึ้นลงนี้ไม่ได้เพราะว่ามันเป็น จอยแบบล็อกเลยนะครับผมนะ แค่ได้แค่ ม้วนไปด้านหน้าด้านหลังเท่านั้นเองนะครับผม เท่านี้เองนะครับผมนะโอเคผมขออนุญาตถอดกรงเล็บมาสักอันหนึ่งแล้วกันนะ ให้ดูว่ามันมีอะไรบ้างนะครับผมนะ กรงเล็บ อ่ากรงเล็บเนาะ กรงเล็บข้างล่างสามารถจับได้นิดหน่อยนะ แล้วก็ข้างบนก็ได้นิดหน่อยเช่นเดียวกันครับ แต่ละข้างขึ้นลงซ้ายขวา แล้วก็ตรงนี้สามารถเปิดอ้าออกมาได้นะครับ แค่นั้นเองครับผมนะ แค่นั้นเอง แล้วก็มันจะมีตัวของแท่นสีขาวๆนี้ด้วยนะ ที่ไว้ตั้งโชว์กับฐานนะครับ มันจะมีอันนี้สีฟ้านะครับโดยการโดยการเสียบตรงนี้ ขออนุญาตแป๊บนึงครับผมเสียบให้ดู ฐานอยู่ไหนวะ อ๋อฐานอยู่นี่ ในการเสียบผมเสียบให้ดูนะ มันจะมีชิ้นใสๆอยู่นี้อยู่อันนึงอ่าโอเค โอเคผมเสียบให้ดู อืมเอ้าทำไมไม่ได้ปะ อ๋อเสียบไม่ได้ผมเสียบไปดูก่อน เนี่ยครับมันจะมีชิ้นใสๆอย่างนี้แล้วก็เสียบกับฐานเลย แล้วเอาเนี่ยมันจะมีร่องมันอยู่ เนี่ยครับตั้งไว้แบบนี้ นะครับผมนะตั้งไว้แบบนี้นะครับ ตรงนี้ที่ทำให้มันงอได้ผมใช้ไฟลนนะครับผมนะแนะนำว่าอย่า อย่าลนมากเกินไปนะเพราะว่ามันอาจจะทำให้มันงอ งอแบบงอสุดเลยครับผมนะพยายามใช้ไฟพยายามให้ ให้ไฟโดนแบบไม่ค่อยเยอะนะแล้วค่อยงอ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 ไปเรื่อยๆนะครับผมนะ ระวังด้วยครับระวังด้วยระวังอย่างแรงเลยนะครับผมนะใครที่จะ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 เล่นท่าอะไรประมาณนี้ระวังด้วยนะครับผมนะ โอเคหมดแล้วเนาะ โอเค ต่อมาเดี๋ยวผมขออนุญาตต่อแขนปกติให้อีกข้างหนึ่งแล้วกันนะครับ โดยการมันจะมีอันนี้อันนี้แขนปกติขออนุญาตซูมแล้วกัน จะได้เห็นเนาะ นี่มันจะมีอันนี้นะครับผมนะแล้วก็นี้มือปกติ สิบอันนี้ อันนี้ค่อนข้างจะหลุดง่ายมากนะครับใครที่เล่นท่าระวังด้วยนะครับ แล้วก็อันนี้เนาะแล้วก็จะมีอันนี้อันนึง อ่า อันนี้อันหนึ่งนะครับโดยการเสียบอันนี้ นี่เสียบด้านข้างนะครับ อืม อืม แล้วเราก็ใส่กับสีขาวนี่เนาะ นี่อุ้ย ดูดิอะไม่เป็นไรไม่เป็นไร เนี่ยครับเขาใส่แล้วมันจะเป็นแบบนี้นะ หนึ่งนะครับ อืม อุ้ย อ๋อปิดด้าน อุ้ย อ๋อยัดไม่เข้าอ๋อเข้าละ เนี่ยครับพอใส่แล้วมันจะเป็นแบบนี้นะแล้วก็เราก็เอามือ ไปวางเอามือไปเสียบกับแกน เลยนะครับมันก็ได้ action ท่าเพิ่มเนาะ เนี่ยครับ มันก็ได้ action ท่าเพิ่มประมาณนี้ประมาณนี้นะโดยรวมโดยรวมมีประมาณนี้นะครับผมนะ โดยรวมมีประมาณนี้นะครับ โอเค ผมบอกเลยว่ารับรับน้ำหนักได้สบายมากเลยนะ ตรงขานี่มันเขาทำมาฐานได้ค่อนข้างจะค่อนข้างจะสมดุลมากเลย แล้วก็แข็งแรงมากเลยนะครับผมนะตัวนี้มังกร โอเค เดี๋ยวบอกข้อดีข้อเสียดีกว่า ข้อดีผมบอกเลยว่าต่อไม่ยากนะ ไม่ยากจริงนะ ไม่ได้แบบออกแรงมากเกินไปนะค่าย E-model นี่เป็นการต่อที่แบบฟินมากแล้วนะครับผมนะ แล้วก็ดีไซน์ค่อนข้างจะเท่มากเลยนะครับ ของค่ายนี้ แล้วก็ลูกเล่นค่อนข้างค่อนข้างจะเยอะนะครับ เยอะมากๆด้วยนะครับผมนะ คือแบบต่อดิบๆนี่นี่นะต่อดิบๆนะไม่ทำอะไรเลยนะครับ มันยังเท่ขนาดนี้เลยครับ แล้วถ้าทำสีทำอะไรนู่นนี่ไปผมว่ามันจะเท่มากกว่าเดิมไหม แต่ผมคงไม่ทำนะ เพราะว่าอยากเอกลักษณ์มันอยู่แล้วนะครับ นะครับผมนะ โอเค ข้อเสียก็ มีบางชิ้นส่วนที่อาจจะหลุดง่ายครับ อย่างเช่นผมบอกเลยว่า มีตรงนี้นะครับ ตรงเขา หลุด หลุดง่ายมาก จับนิดๆหน่อยหลุดละนะครับผมนะ แล้วก็ตรงนี้ ต่อกันเลยทั้งสองข้างเลย หลุดค่อนข้างจะง่ายมากนะครับผมนะ แล้วก็มัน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 หลุดง่ายเยอะมากผมบอกเลย แล้วก็ตรงนี้นะครับ ตรงใสๆสีขาวไอ้สีฟ้าเนี่ยครับ หลุดง่ายเช่นเดียวกันนะครับ เป็นอะไรเกี่ยวคิดก่อนคิดก่อนคิดก่อนมีอีกมีอีกมีอีกอะไรนะ อะไรนะผมลืมละอ๋อ อ๋อเออ แล้วก็ตรงข้อแขนนี่ครับ จะหลุดง่ายมาก ตรงข้อแขนนี้ อ่าจะหลุดตรงนี้ ขยับนี่เนี่ยขยับหน่อย ขยับเยอะเกินไปมันจะหลุดง่ายมาก พอระวังด้วยนะครับ ส่วนที่เหลือโอเคหมดเลย ตรงขานี่คือแบบแน่นมากโคโคแบบคือแบบดีมากคือฟินมากเลยครับผมนะ นะครับผมนะ ใครที่จะเล็งเล็งว่าจะต่อจากตัวนี้นะ ผมแนะนำให้ซื้อนะครับผมนะ แต่ว่าใครที่เก็บสายนี้เป็นหลักแล้วก็ซื้อนะครับ ซื้อไปเลยนะครับ เท่มากนะครับ คุ้มมากด้วยนะครับผมนะ โอเคเนาะประมาณนี้แล้วกันนะครับผมนะ ก็ไม่มีแล้วข้อเสียมีประมาณนี้นะครับผมที่หลุดง่ายมีส่วนใหญ่จะเป็นชิ้นส่วนที่หลุดง่ายครับ ที่เหลือจะแบบปกติทุกอย่างเลยนะครับผมนะ โอเคเนาะไม่มีอะไรแล้วครับผมนะ ก็เดี๋ยวไงเดี๋ยวผมต้องไปถ่ายสักชั้นสักท่าสองท่านะครับให้ดูนะครับผมนะ ก็เดี๋ยวถ้ามีตัวของตัวศูนย์เจ็ดตัวของนกฟีนิกซ์มาผมก็จะมารีวิวเช่นเคยรอติดตามชมกันได้กันว่า มันจะมาเดือนไหนนะครับผมนะ ก็ช่วงนี้ผมคงไม่มีอะไรมารีวิวสักพักนะครับสักพักนะ คิดว่านะครับ ตอนผมลงคลิปอะครับผมนะ คิดว่านะครับผมนะว่าคงไม่มีตัวอะไรโผล่มาผม pre-order อีกนะครับผมนะ ก็ ไม่จะพูดอะไรแล้วก็หมดแล้วเนาะก็ยังไงก็อย่าลืมติดตามชมคลิปใหม่ของผมมามาเรื่อยๆครับผมนะเนี่ยมามาเรื่อยๆอย่าง เช่นเคยนะเดี๋ยวยังไงเราติดตามชมกันได้ครับส่วนรูปไปติดตามใน ไอ จี ผมได้เพราะผมถ่ายรูปลง ไอ จี เอาไว้ครับอาจจะเป็นท่า ท่าหนึ่งหรือสองท่าอะไรประมาณนี้ครับยังไงเราติดตามได้หรือกดติดตามถูกใจด้วยแล้วกันนะครับผมให้กำลังใจผม ก็ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรครับผมนะก็ขอลาไปก่อนแล้วกันเนาะถ้าผมพูดผิดประการใดผมต้องขออภัยนะ ที่นี้ด้วยนะครับติชมกันได้ผมไม่ว่านะครับผมนะแล้วก็ช่วงนี้โควิด ระบาดอยู่นะครับก็ดูแลสุขภาพด้วยนะเมื่อไหร่จะหายไปสักทีนะครับผมนะ ผมไม่อยากใส่ผ้าปิดปากเลย อ่า นะครับผมนะโอเค ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย มีความสุขมากๆนะครับดูแลสุขภาพด้วยอย่าลืมผมป้ายยาให้ซื้อครับผมซื้อเลยบ๊ายบายครับผม